สวัสดีครับผม 9GB ถ้าอยากรู้ว่าเล่นตัวไหนดีในเกม Lord Nine นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปดูกันเลย สำหรับสายฟาร์มล่าบอสมีดาบโล่ ดาบใหญ่ โล่ใหญ่ หมัด นักเวท หน้าไม้ และธนู โดยโนหนึ่งที่สุดทุกสถาบันในสายฟาร์มแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห คงเป็นใครไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องนักเวท <laughs> รองลงมาก็ธนูกับหน้าไม้ ซึ่ง friendly กับสายฟรีเติมน้อยด้วยนะ โคตรดีแล้วกันครับ ส่วนพี่ๆสุลต่านทั้งหลายนะครับ ตัวแรกผมแนะนำเลยดาบใหญ่กับนักเวท 2 ตัวเนี้ยแหละ easy แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าคนไหนจะเล่นหมัดเนี่ยผมแนะนำไว้อย่างหนึ่งคือ คุณควรจะไปฟาร์มหรือว่าเก็บเลเวลกับคนอื่นนะ ดีสุด ไม่แนะนำให้ไปคนเดียวนะครับ เพราะมันจะค่อนข้าง slow life หน่อย นอกจากคุณจะชอบนะ และเสริมให้นิดนึงกับโล่ใหญ่คือเวลาไปล่าบอสเนี่ย อย่างน้อยควรมีสักคนในตี้นะ ดีกว่าไม่มีนอกจากว่าคุณจะมั่นใจว่าเติมมามากพอ <laughs> เออใช่พูดถึงโล่ใหญ่แล้วเนี่ยดาบใหญ่ก็เช่นกันถ้าคนไหนนะครับจะเล่นดาบใหญ่ควรอัดฉีดกันหน่อยนะ ไม่งั้นคุณจะหัวร้อนกับพวกตีไกลนะครับฟาร์มสู้มันยาก อันนี้เรื่องจริง แล้วตัวไหนดีในฝั่ง PVP Guild War นี่นะครับหนึ่งในตัวตึงนั้นเนี่ยก็ต้องดาบใหญ่เลย damage แบบว่าจัดจ้านมากๆ แต่วงเล็บ ตามกำลังทรัพย์ นอกนั้นนะครับก็จะมีนักเวทครับกระบองแล้วก็มีด โดยเฉพาะกระบองนี่นะครับเอาไว้ support ตัว DPS ดีมากๆ ฉะนั้นผมก็แนะนำเลยว่าถ้าอยากเล่นตัว support damage ให้เพื่อนนะครับ กระบองนี่แหละตอบโจทย์ และสุดท้ายในเกมนี้หรือหลาย ๆ เกมนะครับ แน่นอนว่าต้องเติมครับถ้าอยากโนหนึ่งอีก